บทที่3 3 เดือนผ่านไป อาตงยังไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาอยู่บ้าน แต่แป๊ะเตี๋ยวรู้สึกผิดหวังและว้าเหวระคนกัน แต่คงจะต้องทำอะไรสักอย่าง นั่นคือต้องไปเอาตัวอาตงกลับมาก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินแก้ ข้างฝ่ายอาตงนั้น เมื่อได้เปลี่ยนจากเพศฆราวาสมาถือเพศบรรพชิตแล้ว ก็ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด หลวงตาซึ่งเป็นสมภารวัด ได้ให้ความเมตตาแก่เณรตงเป็นพิเศษด้วยเห็นว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูสูง หลวงตาครับทำอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้อย่างเลิศที่สุด เณรตงถามท่านสมภารในเช้าวันหนึ่ง ทุกครั้งที่พูดกับภิกษุอาวุโสรูปนี้ มือทั้งสองจะอยู่ในท่าประนมเสมอ เจ้าเข้าใจถามดีนะ เอาละเมื่อเจ้าอยากรู้ข้าก็จะบอกให้เอาบุญ พูดจบก็ลุกขึ้นเดินไปที่ตู้พระคัมภีร์ หยิบพระไตรปิฎกมาพลิกดู 4-5 เล่ม แล้วจึงหยิบติดมือมาเล่มหนึ่ง พูดกับเณรตรงว่า นี่ หลักฐานอยู่ในเล่มนี้ ฟังให้ดีข้าจะอ่านให้ฟัง ท่านเปิดคัมภีร์เล่มนั้นแล้วก็อ่าน ภิกษุทั้งหลาย สำหรับบุคคลสองท่านเราไม่กล่าวว่า จะกระทำตอบแทนได้ง่ายเลย สองท่านคือใคร คือมารดาและบิดา หากบุตรจะเอามารดาไว้บนบ่าข้างหนึ่ง เอาบิดาไว้บนบ่าข้างหนึ่งปรนนิบัติ ถึงเขาจะมีอายุยืน100 ปี อยู่ได้ตลอดศตวรรษ และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองด้วยการขัดสี นวดฟัน อาบน้ำให้ และแม้ว่าท่านทั้งสองจะพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองของเขา นั่นก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นอันได้กระทำคุณ หรือได้ตอบแทนแก่มารดา บิดา ถึงบุตรจะพึงสถาปนามารดาบิดาไว้ในราชสมบัติ ทรงอิสราธิปัตย์ บนมหาปฐพีอันมีสัตตรัตนะมากหลายนี้ ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นอันได้ทำคุณ หรือได้ตอบแทนแก่มารดา บิดา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก เป็นผู้บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนว่าบุตรคนใดชักจูงปลูกฝัง ประดิษฐานซึ่งมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาไว้ ในศรัทธาสัมปทา ซึ่งมารดาบิดาผู้ทุศีลไว้ ในศีลสัมปทา ผู้มีมัจฉริยะไว้ ในจาคะสัมปทา ผู้สามปัญญาไว้ ในปัญญาสัมปทา ด้วยการกระทำเพียงนี้ จึงชื่อว่า เป็นอันได้แทนคุณ ได้ตอบแทนแก่มารดาบิดา เณรตรงฟังท่านสมภารตั้งแต่ต้นจนจบ อย่างตั้งอกตั้งใจ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างตามภูมิความรู้ระดับปฐมสี่ของตน อ่านจบ ท่านสมภารถามผู้เป็นศิษย์ว่า เป็นไงเข้าใจซาบซึ้งแล้วหรือยัง ครับหลวงตากรุณาสรุปอีกครั้งเถอะครับ ตอนท้ายๆผมยังไม่เข้าใจนัก เณรตรงขอร้อง ท่านสมภารจึงสรุปให้ฟังว่า กล่าวโดยย่อก็คือพระพุทธองค์ทรงสอนว่า บุคคลจะทำการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ได้อย่างดีเลิศที่สุดก็คือการทำให้พ่อแม่ เปลี่ยนจากความผิด มาเป็นความเห็นที่ถูกต้อง เช่นถ้าพ่อแม่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ และบุตรก็สามารถทำให้ท่านเชื่อได้ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนอย่างสูงสุด ถ้าอย่างนั้น ผมก็ต้องทำให้โยมเตี่ยหันมาเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษให้ได้ เณรตรงพูดอย่างมั่นใจ ดี ขอให้สำเร็จเถอะ ข้าอนุโมทนาด้วย คงต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเชียวละ เพราะตาแปะเตี๋ยวแกมีความเห็นสุดโต่งออกอย่างนั้น แต่ข้าก็เชื่อว่าต้องทำได้สำเร็จ อย่าท้อถอยซะก่อนก็แล้วกัน ท่านสมภารพูดให้กำลังใจ ผมจะพยายามจนสุดความสามารถเลยเชียวละครับ ตอบด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก และความกตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้า มันเจริญกรรมฐาน แล้วก็แผ่เมตตาให้แก่ทุกวัน ไม่ช้าคงเห็นผล เอาละนะได้เวลาแล้ว แยกย้ายไปปฏิบัติที่กุฏิของเจ้าได้ ค่ำๆค่อยมาสอบอารมณ์กับข้า กราบขอบพระคุณหลวงตามากครับ พูดพร้อมกับก้มลงกราบท่านสมภารด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง ในบุญคุณของท่าน จากนั้นจึงแยกตัวไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่กุฏิของตน กุฏิท่านสมภารให้เณรตรงอยู่เป็นเรือนไม้หลังเล็กกระทัดรัด ตั้งอยู่ใกล้ป่าช้ามากกว่าหลังอื่นๆภายในเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง2 วา ยาว3 วา 2 ศอก นอกจากใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ยังเป็นที่ปฏิบัติธรรมของเณรรูปนี้อีกด้วย เมื่อถึงกุฏิเณรตรง เริ่มลงมือปฏิบัติกรรมฐาน โดยสวดมนต์ทำวัดเช้าอันถือเป็นขั้นเริ่มต้นของการปฏิบัติ เพราะการสวดมนต์เป็นการสำรวมจิต ให้ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ แล้วจึงเดินจงกรม เริ่มตั้งแต่ระยะที่1ไปจนถึงระยะที่6เดินจงกรมอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง จิตของท่านก็เริ่มตั้งมั่น จากนั้น จึงนั่งกรรมฐานในท่าขัดสมาธิเพชร โดยยกขาซ้ายวางทับบนขาขวา แล้วยกขาขวาวางทับบนขาซ้ายอีกทีหนึ่ง มือทั้งสองวางบนตัก โดยใช้มือขวาวางทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วเพ่งพิจารณาลมหายใจเข้าออก ด้วยการบริกรรมว่า พองหนอ เมื่อท้องพอง และหายใจเข้า และยุบหนอ เมื่อท้องยุบ เพราะหายใจออก พยายามให้สติจับอยู่กับอาการพองยุบอย่างนี้ มิให้ซัดสายไปที่อื่น จนกว่าจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ ซึ่งจะสามารถข่มนิวรณธรรมให้สงบระงับลงได้ จากนั้นจึงตั้งสติพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เป็นแนวสติปัฏฐานสี่ พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของรูปนามตามสภาวะธรรม และตามกฎของไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และปราศจากตัวตนที่แท้จริง อาศัยความเพียรอันยิ่งยวด การปฏิบัติของเณรตรงจึงก้าวหน้าขึ้นทุกวัน แม้จะปฏิบัติมาเพียง3 เดือนเท่านั้น พระเณรหลายรูปที่บวชมาก่อนหน้าท่าน บางรูปก็ยังไม่สามารถแยกรูปแยกนามได้ เพราะย่อหย่อนในความเพียร ด้วยจริยวัตรอันงดงามนี้ ทำให้ท่านเป็นที่โปรดปรานรักใคร่ของท่านสมภารยิ่งนัก นอกจากกรรมฐานแล้ว เณรตรงยังตั้งจิตแผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง ท่านสมภารสอนไว้ว่า บุญกุศลที่ได้จากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น สามารถอุทิศไปได้ทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ล่วงลับไป หรือว่าผู้ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นทั้งโยมบิดาและโยมมารดา จะต้องได้รับบุญกุศลที่ท่านอุทิศไปให้อย่างแน่นอน ส่วนบุญกุศลที่เกิดจากการทำบุญบริจาคทาน จะอุทิศให้ได้เฉพาะผู้ตายไป เกิดเป็นเปรตเท่านั้น หากไปเกิดเป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์หรือเทวดา จะไม่ได้รับบุญกุศลดังกล่าว เวลาสองยามของคืนวันหนึ่งขณะที่เณรตรงกำลังหลับสนิทอยู่ในกุฏิของท่านก็ต้องตกใจตื่น เพราะเสียงเคาะประตูปังๆอย่างไม่เกรงอกเกรงใจ ของผู้มาเยือนในยามวิกาล นั่นใครอ่ะ มีธุระอะไรดึกดื่นป่านนี้ ท่านร้องถามออกไป และเสียงที่คนข้างนอกตะโกนตอบเข้ามา ทำให้ท่านตระหนก เตียเองเปิดประตูให้เตียหน่อย เป็นเสียงของตาแป๊ะเตี๋ยวบิดาของท่านนั่นเอง ทั้งดีใจทั้งหวาดระคนกัน ดีใจเพราะได้พบบิดา หากก็หวั่นหวาดว่าฝ่ายนั้นจะบังคับให้สึก ท่านคลำหาไม้ขีดมาจุดเทียนไข ยังให้ห้องแคบๆนั้นสว่างขึ้น แล้วจึงเดินไปเปิดประตู เจริญพรโยมเตียทำไมถึงมาดึกดื่นอย่างนี้ ท่านทักพลางเชื้อเชิญให้บิดาเข้ามาข้างใน ตาแป๊ะเข้ามานั่งพลางกวาดสายตาสำรวจไปทั่วห้อง ไม่เห็นสมบัติมีค่าอันใด นอกจากของใช้เล็กๆน้อยๆเพียงไม่กี่ชิ้น ไฟฉายที่แกถือติดมือมากระบอกหนึ่งนั้น ยังดูมีค่ามากกว่าสมบัติที่ลูกชายมีอยู่ อาตงช่างมีความเป็นอยู่อย่างขัดสนเสียเหลือเกิน ในความคิดของผู้เป็นพ่อ อาตงเตี่ยมารับลือกลับบ้าน แกเอื้อนเอ่ย มองหน้าลูกก็อุปทานไปว่าทั้งผอมทั้งดำไม่อ้วนท้วนขาวผ่องเหมือนตอนที่อยู่กับแก โยมเตี่ยเลิกฆ่าหมูแล้วหรือ ถามเพื่อทบทวนเงื่อนไขที่เคยให้ไว้กับบิดา เตี่ยจะเลิกทางไม้ มังเป็นอาฉิกสุกจาลิก ที่ถ่ายทอกมาจากบางพบุลุก แกพยายามพูดให้ลูกชายเห็นความสำคัญของอาชีพที่ทำอยู่ ทำไมโยมเตี่ยถึงมาดึกดื่นอย่างนี้ เณรตรง เปลี่ยนเรื่องถามด้วยคร้านที่จะฟังบิดาพร่ำพรรณนา ถึงสิ่งที่เป็นโทษว่าเป็นคุณ เตี่ยจะมาทางไม่ละกังวังอ่ะ ไม่อยากเห็นหน้าพระ พวกอีขี้เกียจฉิกหาย ลีแต่ขอทางคงอื่นกิง แกบอกเหตุผล ไม่ได้บอกว่าเพราะคิดถึงลูก คิดถึงมากกว่าทุกวันจนนอนไม่หลับ ลือต้องสึกไปอยู่กับเตีย คำว่าสึก ช่างบาดใจเณรตรงนัก ท่านรีบปฏิเสธทันควันว่า อาตมาไม่สึก ตราบใดที่เตี่ยยังไม่เลิกขายหมู อาตมาก็จะไม่สึก นอกเหนือจากเงื่อนไข ที่ให้ไว้กับบิดาแล้ว ท่านเองก็ไม่อาจปฏิเสธว่า พึงพอใจกับความสงบแห่งจิต ซึ่งจะหาไม่ได้นอกจากการถือเพศบรรพชิต อัวไม่เลิกเลี้ยวอัวก่อจะให้ลื้อสึกล่วย แต่แป๊ะเตี๋ยวพูดเสียงดังด้วยความโกรธ โยมเตี่ยฟังอาตมาพูดสักหน่อยเป็นไร ที่อาตมาบวชเนี่ยก็เพื่อช่วยโยมเตี่ยหรอกนะ ช่วยสิกหายอะไร ลืออย่ามาผูกให้เสียเวลา ถ้าลือจะช่วยอ้วจริงก็ต้องสึกเลี้ยวนี่ แกพูดพร้อมกับลุกขึ้นฉุดมือเณรลูกชาย น่าแปลกที่ไม่รู้สึกคลื่นไส้เหมือนทุกครั้งที่เข้าใกล้ผ้าเหลือง ทว่าเณรตรง ก็รู้ว่านั่นเป็นอานิสงส์ของบุญกุศล ที่ท่านอุทิศส่งมาให้ทุกค่ำคืน ช่างให้ผลทันตาเห็นดีเหลือเกิน อย่าโยมเตี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้ อาตมาเป็นเณรนะ ท่านห้ามเสียงหลง เน่งนึงอ้วใหม่สงใจหรือต้องไปกะอ้วเหลียวนี่ แกเข้ายื้อยุดฉุดลากเป็นพันละวัน อาตมาไม่ไป ถึงจะเอาไปฆ่าให้ตายอาตมาก็ไม่ยอมสึก เณรลูกชายพูดเสียงหนักแน่นเฉียบขาด จนบิดานึกท้อ หากทิฏฐิมานะที่แนบเนื่องอยู่ในกมลสันดานมาตั้งแต่เกิด ทำให้แกไม่ยอมแพ้ ให้ลื้อลู่ไปสิว่า จะลีกว่าอ้ว ว่าแล้วแกก็ลากลูกชายถูลู่ถูกังออกจากห้อง เณรตรงพยายามสะบัดแขนออกจากการเกาะกุมหากก็ไม่สำเร็จ เพราะบิดาแข็งแรงกว่า ปล่อยอาตมาก่อน ไม่งั้นโยมเตี่ยจะต้องเสียใจ ท่านขู่ อ้วไม่ปล่อย ลือต้องไปกับอ้วเหลียวนี่ รู้อาเปล่า อีกไม่กี่วังอายุลือก็จะคก14แล้ว ยังจะมาเที่ยวขอทางเขากิง น่าอายฉิกหายเลย แกบ่นอุบ เอาละ ในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องเราก็อย่าได้เจอกันอีกเลย พูดจบก็สะบัดแขนอย่างแรงจนหลุดจากการเกาะกุม แล้วกระโจนลงกุฏิวิ่งหายไปในป่าช้าข้างหลังวัด เมื่อหายตระหนกตาแป๊ะเตี๋ยวก็วิ่งลงบันไดไล่ตามไป แสงจันทร์สลัวราง ในคืนข้างแรม ทำให้มองเห็นทาง โดยไม่ต้องพึ่งไฟฉาย สุนัขในวัดพากันเห่าเสียงขรม แล้วก็วิ่งกรูเข้ามา ความกลัวจะถูกสุนัขกัด ทำให้แกหันหลังกลับ และวิ่งอ้าวไปทางหน้าวัด ครั้นแน่ใจว่า สุนัขเหล่านั้นไม่ตามมาจึงเปลี่ยนเป็นเดินเร็วๆแล้วค่อยช้าลงช้าลง กระทั่งถึงบ้าน จิตใจของแกยามนี้ ช่างรันทดหดหู่เสียนัก น้ำตาไหลรินอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว